ตั้งแต่เดือนกันยายน 2566 ที่ผ่านมา ระบบเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติแบบไม่มีไม้กั้น M-Flow ได้จัดโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกเต็มรูปแบบ และประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใช้บริการมาสมัครสมาชิกเต็มรูปแบบทำให้ช่วงที่ผ่านมามีจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยสรุปข้อมูลสมาชิกณวันที่ 24 กันยายน 2566 มีดังนี้ สมาชิกระบบ M-Flow จำนวน 557,733 ราย แบ่งเป็น สมัครผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน 450,773 ราย สมัครผ่าน Line OA 16,960 ราย จำนวนรถทั้งหมด 690,658 คัน สำหรับการจัดโปรโมชั่นในปัจจุบัน ระบบ M-Flow ได้ให้สมาชิกมารับสิทธิ์ติดตั้ง RFID Tag ซึ่งจะได้รับส่วนลดค่าผ่านทางทันที 50% จำกัดจำนวน 200,000 สิทธิ์ และรับตั๋วชมภาพยนตร์ 2 ใบ จำกัดจำนวน 10,000 สิทธิ์ จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2566 หรือจนกว่าสิทธิ์จะหมด โดยสมาชิกระบบ M-Flow ที่ติดตั้ง RFID Tag ไปก่อนหน้านี้ จะได้รับสิทธิ์ส่วนลดค่าผ่านทาง 50% เช่นเดียวกัน สำหรับผู้สมัครสมาชิก M-Flow ณ จุดบริการ และนำรถไปติดตั้ง RFID Tag ณ จุดบริการ 500 คนแรก จะได้รับกระเป๋าเดินทาง M-Flow 1 ใบ ส่วนผู้สมัครสมาชิก M-Flow ณ จุดบริการ คนที่ 501 ถึง 1,500 จะได้รับร่ม M-Flow และผู้ที่สมัครสมาชิก M-Flow ณ จุดบริการ หรือสมัครผ่านเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชัน M-Flow ไทย คนที่ 1,501 ถึง 3,000 จะได้รับหมวก M-Flow ส่วนขั้นตอนการติดตั้ง RFID Tag เพียงนำรถไปขอรับสิทธิ์ติดตั้งได้ที่จุดบริการ M-Flow ทั้ง 5 จุด โดยการติดตั้ง RFID Tag จะให้สิทธิ์เฉพาะสมาชิก M-Flow แบบเต็มรูปแบบเท่านั้น ผู้ใช้บริการที่ยังไม่สมัครสมาชิกเต็มรูปแบบ สามารถสมัครได้ 2 ช่องทาง ได้แก่ ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน M-Flow ไทย ได้ทั้งระบบ iOS และระบบ Android หรือลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ www.mflowthai.com สำหรับ RFID Tag คือป้ายแท็กอัจฉริยะที่ช่วยให้การรับส่งข้อมูลรวดเร็วยิ่งขึ้น เพราะกระจายสัญญาณได้ดียิ่งขึ้น ทำให้บันทึกข้อมูลได้อย่างถูกต้องแม่นยำ M-Flow จึงนำระบบ RFID Tag มาช่วยให้สมาชิกเดินทางสะดวกขึ้น Flow แบบไม่ต้องกังวล แม่นยำ รู้ยอดค่าใช้จ่ายได้อย่างรวดเร็ว ผู้ใช้บริการสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Line Official Account @mflowthai Call Center 1586 กด 1 Inbox Facebook Fanpage M-Flow.